ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง มอธหญ้าลายเสือ มอธหญ้าลายเสือ ชื่ออื่น มอธหญ้าปล้องเหลือง ผีเสื้อหญ้า จัดเป็นผีเสื้อกลางคืนชนิดหนึ่งที่มีขนาดค่อนข้างเล็ก หัว อก และท้องสีดำ มีแถบสีเหลืองคาดขวางที่อกและท้อง พื้นปีกสีดำ กลางปีกคู่หน้ามีแถบสีขาวใส โคนปีกคู่หลังมีสีเหลือง บางชนิดคาดขวางที่อกและท้องสีแดง แถบปีกเหลือง บางชนิดมีหนึ่งแถบ บางชนิดมีสองแถบ ปีกใสเส้นปีกชัดเจน มีขาสำหรับเกาะวิ่งหรือเดินได้คล้ายแมลงสาบ สามารถออกหากินได้ในเวลากลางวัน ถึงแม้หน้าตาจะคล้ายผึ้ง แต่มันกลับไม่มีพิษหรือเหล็กใน สีสันคล้ายกับแมลงอย่างผึ้ง ต่อหรือแตน อาหารการกินส่วนใหญ่เหมือนกับเหล่าผีเสื้อทั่วๆไป นั่นก็คือน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ มีงวงยาวเป็นท่อใช้ดูดกินอาหารที่เป็นของเหลว ไม่สามารถเจาะพื้นผิวอาหารที่แข็งได้ ลักษณะตาเป็นตารวมหนึ่งคู่ ประกอบด้วยเลนเล็กๆ ซึ่งทำหน้าที่ในการมองเห็นภาพพบในตัวเต็มวัย เวลาที่พบส่วนใหญ่มักเป็นช่วงบ่ายไปจนถึงพลบค่ำ สามารถพบได้ตามพื้นที่ที่เป็นทุ่งหญ้า หรือบริเวณที่มีพืชล้มลุกขึ้นอยู่ตามป่าละเมาะต่างๆ พบบ่อยตามสนามหญ้า และมักจะมีการผสมพันธุ์เกิดขึ้น ส่วนในช่วงเช้านั้นก็เคยพบขณะดูดกินน้ำหวานจากดอกไม้ ในแหล่งชุมชนที่เป็นชนบทสามารถพบได้ เช่น บริเวณพื้นที่สนามหญ้าเล็กๆ หน้าบ้าน หรือสนามหญ้าใหญ่ๆ อย่างเช่นสนามฟุตบอล มักเกาะที่ต้นหญ้าที่สูงเหนือพื้นขึ้นมาประมาณ 10 เซนติเมตร ขึ้นไปถึงยอดหญ้า จากการที่ผมสังเกตหากออกมาหากินในช่วงเช้า ก็ต้องมีดอกไม้ที่ออกดอกเบ่งบานในช่วงเช้า ซึ่งช่วงเช้าอาจจะเป็นช่วงที่มีน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ที่มีมากกว่าช่วงอื่นก็เป็นได้ อย่างเช่นดอกรวงผึ้งซึ่งเป็นดอกไม้ที่มีผึ้งมาตอมเป็นจำนวนมากและแมลงอื่นๆ รวมทั้งเจ้ามอธหญ้าลายเสือด้วย มันก็เข้ามาร่วมวงกับเขาด้วยเช่นกัน ทั้งๆที่มันเป็นผีเสื้อกลางคืนก็ตาม โดยส่วนมากแล้วในเขตชุมชนที่ผมอยู่อาศัย ก็ยังไม่เคยเห็นเจ้ามอธหญ้าลายเสือบินเข้ามาในบ้านเพื่อเล่นแสงไฟ หรือหลงทางเข้ามาในบ้านแต่อย่างใด มอธหญ้าลายเสือและผีเสื้อกลางคืนชนิดอื่นๆ เช่น มอสจรวดพวกนี้ก็ออกมาหากินในช่วงเช้าให้เราเห็นได้ เมื่อมีดอกมะละกอเพศผู้ ที่ออกดอกเป็นพวง ดอกไม้หลายๆชนิด ก็ใช่ว่ามอสต่างๆเหล่านี้จะออกมาหากินเสมอไป พวกเขาเลือกว่าจะกินน้ำหวานจากดอกไม้ชนิดใดๆด้วย ข้อมูลเหล่านี้ยังมีน้อยให้สืบค้นในสื่อต่างๆครับ ซึ่งก็คงต้องเฝ้าสังเกตและตั้งคำถามพร้อมกับการค้นหาคำตอบกันไป ซึ่งเครื่องมือที่ใช้ก็มีเพียงแค่กล้องถ่ายภาพ บันทึกเรื่องราวความสัมพันธ์ต่างๆไว้เท่านั้น ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนบ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอให้ทุกท่านมีความสุข ปราศจากทุกโศกโรคภัย เจริญด้วยศีล สมาธิ ปัญญา เบิกบานทุกย่างก้าว มีสติทุกลมหายใจ ป้างคอมสารคดี สวัสดีครับ